สุกดิบโชว์โชว์ หลากหลายความรู้เราหยิบมาโชว์ แล้วให้คุณไปต่อในแบบของคุณเอง
เสียง
กลับมาช่วง
ไตเติ้ลอะไรคุ้นๆจัง
ฮะ อะไร
สุกดิบโชว์คน
เสียงอะไร
กำลังจะแซวว่าทำไมเสียงไตเติ้ลที่มาช่วยอัดให้เราเนี่ยคุ้นมาก
อืม
เอาเพิ่งเคย
แล้วเสียง
เหมือนคนที่เราอาศัยข้าวเขากินทุกวันเลย
ฟังเหรอ เพิ่งเคยฟังเหรอ
เคยฟังนานแล้วแหละแต่วันนี้มันสะดุด
สุกดิบโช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 เนี่ย
ล้มอยู่เมื่อตะกี้
อันนี้เอาเอาเอาอะไรมาโชว์โชว์
วันนี้นะคะไม่มีอะไรมาโชว์เลยนะคะเดี๋ยวจะ ให้ อะไรดีล่ะ เรามีอุปกรณ์อันนึง
อ๋อเป็น
อุปกรณ์แบบว่า
เป็นปุ่มของคนตาบอด
คิดว่า หลายคนน่ะคงชอบ
อ๋อ
จิ้มชอบกด
โอ้โห
ชอบ สัมผัส
ผมผมเนี่ยชอบจิ้มชอบจิ้มเป็นชีวิตจิตใจเลย
และก็ชอบ ชอบแบบบางๆหรือชอบแบบหนาๆล้ม
เออ
อ่าเอาแบบเอาแบบเอาแบบบางบางกรอบ
จิ้มเดือนละครั้ง
บางแบบเวลาสัมผัสไปแล้วได้ความรู้สึกแบบบางเฉียบหรือว่าแบบ
อ๋อ อ๋อต้องหนาแน่นหนาอ่าแน่นแน่นนุ่มนุ่ม
เนื้อแน่นหนา
โอ้โห
อ๋อชอบแน่นๆนุ่มๆหรอ
เตะเข้าประตูตัวเอง
อ่า
ถ้างั้น
ซะงั้น
ถ้างั้นนะผลิตภัณฑ์กดพี่โจต้องเข้าใจเขาว่าเขาอยู่ข้างๆถ้าเกิดเขาตอบไม่ดีเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีตบตีกันเหมือนข้างห้อง
ไม่หรอกมันมันอยู่ไม่หรอกมันอยู่ มันอยู่คนละโซนกันเลย มันอยู่คนละ
อ๋อเหรอ
เนี่ย
โซนกันเลย
ช่วงนี้ work from home นะหลายคนอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆในบริเวณที่ท่านอยู่บ่อยๆนะ
น้องทำอะไรอยู่เหรอ
ไม่รู้บางทีแบบเดินผ่านก็จะได้ยินเสียงล้างจานบ้างอาบน้ำบ้างอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ใช่ แล้วเสียงอย่างอื่นมีไหม
มี
<laughs>
เออ ก่อนเขาแล้วมันมีเหมือนกันประสบการณ์คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์อะห้องติดติดกันนะยิ่งห้องแบบราคาถูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เสียงมาเลยนะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ประสบการณ์ตัวเองนะ ไม่ได้ไปแอบฟังแต่ว่าเสียงชัดเจนมาก
เอาเอาเอาของมาโชว์ก่อนของมาโชว์ก่อน
หมายถึงว่าเสียงอีกมา
นี่ไงถ้าเกิดสำหรับคนที่ชอบหนังนุ่มก็อาจจะเสียใจจากอันนี้อันนี้อันนี้เห็นเต็มๆไหมพี่โจ
เห็นครับเห็น
เออแต่อีกไม่เห็น
อืม
อีกจะบอกว่าอันนี้นะคะคือ คีย์ของคนตาบอด
คีย์บอร์ด
ไม่ใช่
แป้นพิมพ์แป้นพิมพ์
คีย์บอร์ดแป้นพิมพ์แปลเป็นภาษาไทยว่าแป้นพิมพ์พูดง่ายๆคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดที่เป็นตุ๊ด
อ่า อ่าไม่ใช่เป็นฟันสีฟ้า
บลูทูธ
คีย์บอร์ดที่เป็น บลูทูธนี่เราเอาเด็กปัญญาอ่อนมาจัดรายการ
อ่า
อืม
มา คีย์บอร์ดบลูทูธนะคะแต่ คุณสมบัติแบบที่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกอย่างชัดเจนเลยเราจะเห็นว่า เคาะให้ฟังก่อน เคาะแรงไม่ได้เดี๋ยวพัง อันนี้เพิ่งรอดชีวิตมาจากการโดนน้ำ
อืม
ที่ต้องเอามารีวิวเพราะว่า ผ่านน้ำแล้วยังสามารถใช้งานได้
แต่จริงๆมันไม่แต่จริงๆจริงๆมันไม่กันน้ำนะอย่าไปจุ่มน้ำนะ
เป็นอะไรที่ Amazing ใช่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  อันนั้นมันเป็นความชั่วร้ายของอีกเอง คือเป็นความที่แบบขี้เกียจ ก็คืออันเนี้ยรูปร่างลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบบางๆ บางมาก แล้วก็เบาด้วย
น่าจะประมาณขีดสองขีดเองเนาะตัวเนี้ย
ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรายละเอียดบอกนะคะ แต่ว่า
อ่า
เอ่อตัวลักษณะแป้นคีย์บอร์ดอะ
ครับ
อีกว่าถ้าสำหรับคนที่เคยชินกับการใช้คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์อะจะใช้ตัวเนี้ยได้อย่างสบาย
อ่า
มันจะไม่มีแค่ไอ้ตรงนำ numeric numeric key
คือคือใครใครเคยใช้คีย์บอร์ดของ
แค่นั้น
Apple อ่ะครับอ่าหรือพวก Magic Keyboard หรือจะเป็นคีย์บอร์ดอ่า
ค่ะ
Apple Wireless Keyboard เนี่ยมันให้แบบพื้นที่แบบแปดสิบ แปดสิบห้าคีย์หรือแปดสิบเจ็ดคีย์นะตัวนี้ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ให้มาครบทุกปุ่ม
ใช่ค่ะ อาจจะมีการปรับเล็กน้อย ซึ่งถ้าที่สับที่ใช้มาแล้วสำหรับคนโง่ๆอย่างนี้อะนะ <laughs> ใช้งานได้คือเรียนรู้ได้ไม่ยากเลย แค่รู้หลักว่าเออมันจะมีแบบปุ่มที่ที่สมมติเราจะเปลี่ยนภาษาอะไรอย่างนั้นมีเทคนิคที่ที่จะเรียนรู้แต่ก็ไม่ได้ยากเย็นเลยนะคะ แล้วก็มันมีความเด้งที่เราอาจจะเคยชินว่ากับคีย์บอร์ดอะอย่างคนตาบอดอะเวลากดไปอะไรแล้วมันไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้กดไปแล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกที่ที่เราชัดเลยว่าเอ้ยกดไปแล้วคือมันเด้งดึงอะ
อ่าแต่
อ่ะ แล้วก็บางมากนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียด
อ่า อธิบายกับเพื่อนๆก่อน ตัวนี้เป็นแบบ low profile นะครับก็คือแบบคีย์คีย์คีย์ต่ำหรือคีย์ไม่สูงนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณอีกบอกกดแล้วมันเด้งขึ้นทำให้เรารู้ว่ากดแล้วมันกดนะครับผม
นะ ใช่ แต่ว่าไม่คีย์ไม่ได้นูนสูงนะ เป็นคีย์แบบแบนๆใช่
อ่าเขาเรียก low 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 profile แบบนี้อ่า
คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัว คือนี่เป็นคีย์บอร์ดตัวแรกในชีวิต นั่นแหละที่ที่ที่เป็นบลูทูธ
อืม และและก็
ที่ที่อีกใช้
มีแบตเตอรี่ในตัวสามารถ rechargeable ได้อ่า
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เอ่อชาร์จแบตไม่นานนะคะ เอ่อ
ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมง
ใช้งานแบบ ประมาณประมาณนั้น แล้วก็สามารถใช้งานอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดเลยอะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงชั่วโมง อันนี้ตามข้อมูลนะคะ แต่ตามข้อมูลที่ที่ที่ได้มาจากตอนที่เราไปซื้อที่ร้าน แต่อีกเอามาลองใช้จริงแล้ว มันใช้ได้นานนะคะ คือเราใช้แบบปกติอะแบบเราไม่ได้ใช้ตลอดเวลาอยู่แล้ว พอเราใช้เสร็จแล้วเราว่าวางทิ้งมันอยู่ได้หลายวันค่ะ
หลายวันเลยอะ
ก็รวมๆ
สวิตช์สวิตช์ power นี่เป็นแบบสวิตช์เลื่อนซ้ายขวาใช่ไหมครับพี่อีกครับ
ใช่ค่ะ เป็นสวิตช์เลื่อนไปทางด้านขวาจะอยู่มุมบนด้านขวานะคะ
อ่า
ก็เลื่อนไปทางด้านขวามือปึ๊บ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ข้างๆ ตรงเนี้ยข้อข้อเสียอย่างหนึ่งที่เจอคืออาจจะมีปัญหานิดนึงในการที่เราจะเชื่อมต่อครั้งแรกที่จะใช้งาน
อืม
ก็คือเอ่อในลักษณะการเชื่อมต่อบลูทูธบางทีอ่ะเขาจะให้กดคือเขาจะให้กดรหัส
ครับ อ๋อต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็วหน่อย
เพื่อที่จะ pair ต้องเร็วเพื่อที่จะ pair มันจะมีตัวเลขมาหนึ่งชุดประมาณจำไม่ได้ว่าห้าตัวไหมเรากรอกเสร็จปุ๊บแล้วเราไปกด
อ่า
pair
เนี่ยห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์เนี่ยครับ
และส่วนใหญ่อีกจะ อ่าอีกจะพลาดตรงนี้ pair นะนะอีกจะพลาดตรงนี้ตลอดกว่าจะเชื่อมโยงได้ก็ก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าเชื่อมได้แล้วอ่ะมันก็ใช้งานได้ตลอดนะคะ ก็
อ่ะดูสเปคหน่อยดูสเปค
ไอตัว
ทดสอบทดสอบความรุนแรงหน่อย ลองโยนหน่อยดิ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 
drop test drop test
อันนี้เป็น คีย์บอร์ดบลูทูธยี่ห้อนับนับโว
นับโวนับโว
นับโว มันสะกดว่าอะไร N U B W O เป็น เอ็น เค บี หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นตัวรุ่นของมัน ก็ตัวนี้ที่ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอ่ะจะเห็นว่าเป็นเป็นตัวฮิตที่พวกเกมเมอร์พวก
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคีย์เหรอ
gaming อ่ะพวกพวกพวกที่ชอบเล่นเกมอ่ะ ทางกับมือถือเนี่ยเขาจะชอบใช้ตัวนี้มาก แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ รายละเอียดก็คือเป็นคีย์บอร์ดไร้สายเชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ไกลในระยะ สิบ เมตร
ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงว่าหน่วงนะตัวนี้ตัวนี้ไม่หน่วงนะครับตัวนี้ไม่หน่วง
ไม่หน่วง ขนาดคนที่ ใจร้อนจะว่าใจร้อนก็ได้นะ เพราะว่าเวลาที่พิมพ์อะไรอ่ะ
ครับ
เอ่อ จะชอบพิมพ์เร็ว
อ่า
มันก็จะอาจจะหน่วงแค่ตอนเริ่มต้นนิดนึงแค่นั้น หลังจากนั้นจะไปได้ นะคะ แล้วก็ ใช้งานได้ไกลในระยะ สิบ เมตรเลย
โอ้
อ่า แบตเตอรี่นะคะ แบบชาร์จได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ เอ็ม อาร์
อืม
เอ้ย ไม่ใช่ M
มิลลิแอม
M
มิลลิแอมถูกแล้วฮะ
มิลลิแอม
ถูกแล้ว
เอ เอช เอ มิลลิแอม ลองนะ อันนี้มัน <laughs> รองรับเวลาทำงานต่อเนื่องยาวนาน อันนี้เขาบอก สี่สิบ ชั่วโมง แต่จริงๆอะอีกว่ามัน
อ่า คือสี่สิบ
อาจจะใช้ใช้ใช้ปล่อย
สี่สิบชั่วโมง standby อะครับผมก็อยู่กันยาวๆแต่ว่าถ้าคุณปิดสวิตช์เนี่ยโอ้ใช้วันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเคยทดลองที่บ้านก็มีตัวหนึ่งก็อยู่ได้หลายวันมากครับอืม
ๆอ่ะ ได้หลายวัน ใช่ค่ะ ที่ที่บ้านตัวหนึ่งที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ
อืม
อ่าไม่ใช่เหรอ รองรับการเชื่อมต่อได้พร้อมกันทั้งหมด สาม อุปกรณ์
อ่า
รองรับการใช้งานทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
อ่า ขนาด หนึ่งจุดห้า อะไรอ่ะ
โอ้ความหนาเหรอหนึ่งจุดห้าเฮ้ยไม่ถึงนะถึงเหรอ
หนึ่ง เดี๋ยวนะ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า
อืมอืม
คือนี่มันหน่วยอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นมิลลิเมตรป่ะ อ่า สิบห้านี่สิบห้าเซนนะสิบห้าเซนความ
เออ อ๋อเดี๋ยวนะ ขนาดนะคะ เขาบอกว่า หนึ่งจุดห้า คูณ
ครับ
หนึ่ง สิบห้าจุดห้า
ครับ
แล้วก็คูณ สองห้า ก็คือคิดว่าความยาวอะความกว้างตัวความกว้างของไอเนี่ย น่าจะเป็น ยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้าความสูงเนี่ย
เซน ยี่สิบห้าเซน
สิบห้าแล้วความหนาเนี่ย
ความสูงสิบห้า
หนึ่งจุดห้า
ใช่ใช่ ความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็คือประมาณ
อ่าความหนาความหนาของมัน
จริงๆอ่ะ อีกว่าความหนา ไม่ใช่หน่วยเป็นเซนละ ความหนา หนึ่งจุดห้า น่าจะประมาณครึ่ง มันไม่กี่มิลเองอะมันบางมากนะคะ
อ่ามันน่าจะคิดคิดไปถึงไอ้ตัวฐานที่ใส่แบตด้านหลังนะครับพี่อีกครับอ่า
อ้อเออใช่ใช่
อ่าแต่
เขา
แล้วก็ตัว
ว่าตัว
เขาอาจจะวัดในในส่วนใน
นูนตัวนูนตรงปุ่มด้วย
อืม
ส่วนที่มันหนาที่สุด
อ่า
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 น้ำหนักนะคะสองร้อยสามสิบกรัมค่ะ
โอ้โหเบา
เบามากค่ะ
เห็นว่าขีดสองขีดอ่ะเคยจับสบายสบาย
ประมาณสองขีดค่ะ
รีวิวให้ดีอ่ารีวิวให้ดี
ยังไม่เสร็จค่ะรองรับระบบปฏิบัติการ
เอาอย่าง
<laughs> ระบบปฏิบัติการได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ
ว้าว
อ่า แบรนด์ก็อย่างที่บอกไปแล้ว
ครับ
แล้วเขายัง mark อีกนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
อ่าสีนะคะก็คือเป็นสีดำค่ะ
อืม
อ่า รีวิวให้ดี
ต้องมีราคา
โอ้โหอันนี้มีหลายราคาให้เลือกมากค่ะแล้วแต่นะคะว่าใครมีตังค์มากตังค์น้อย
ซื้อจากแหล่งไหน อ่าซื้อจากแหล่งไหน
ใช่ แรงไหน แต่อันนี้จะบอกของอีกก่อนก่อนก่อนอื่นอันนี้ซื้อด้วยความที่ อยากได้มาก เป็นความใฝ่ฝันมากๆแต่ว่าเราไม่มีตังค์นะ
ต่อมวู่วามต่อมวู่วามแตกนะ
ขอบคุณสวรรค์ชั้นใด
ตอนนั้นอะ ตอนนั้นที่
เรารักกัน
ของ Apple น่ะที่ออกมามันก็เป็นพันเนาะพันสองพันเงี้ยเราไม่มีปัญญามากๆเลย
อ่ะ พี่พี่อีกครับ Apple Keyboard ประมาณเกือบ
ฮะ
สี่พัน ครับ
สี่พันครับสี่พันกว่าบาท
อุ้ย โอ้ไม่มีปัญญาจริงๆคนจนอย่างพี่
พี่อีกไม่ได้อยู่แถว Workpoint ครับ
ทีนี้
นะ
อ้าวเหรอเหรอแล้วทีนี้
โอ้ปัญญาโอ้
พี่พี่ลองขายอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ
ครับ ครับ
ปล่อยเขาไปนะคะ อันนี้พอดีว่าเรารักกันออกมาค่ะช่วงนั้นก็เลยไปขอรักด้วยที่ร้านรีแม็กนะคะ
อ๋อ
ตัวที่อยู่หน้าร้านรีแม็ก ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ราคาเต็มนะคะแต่เขาลดราคาให้อีกค่ะโหดีใจโคตรๆค่ะลดราคาให้แล้วเหลือ
โอ้ ครับ สี่ร้อย
สาม
โอ้โห
อ่ะ
สามร้อยกว่าบาทค่ะ
ลดเลยเลยสามร้อยกว่าบาทเลยของปลอมปะเนี่ย
อ๋อ ผมผมก็ได้ใน
สามร้อยกว่าบาท
อ่าผมก็ได้ในงานคอมมาร์ตมาสามร้อยฝ่าๆเหมือนกัน
สาม อ่าสามร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
แต่พอเอารุ่น
ประมาณเฉียดเฉียด
พอเอารุ่นไป search ใน
เฉียดเฉียดสี่ร้อย
Shopee Lazada เหลือเท่าไหร่ครับพี่อีก
โอ้ยเจ็บกระดองใจ ดูใน Lazada นะคะราคาต่ำสุด สองร้อยยี่สิบห้าบาท
เออจัดเลยเดี๋ยวไปซื้อนะฮะอืม
โอ้ และนี่มันมีหลากหลายราคานะคะจะแนะนำคือเวลาเราจะเลือกซื้อสินค้าใน Lazada ตอนจริงๆตอนนี้เราไม่สะดวกที่จะออกไปไหนนะคะ
อ่า
สั่งเอาก็ได้จะเป็น Lazada จะเป็น Shopee ก็ได้นะคะแนะนำว่า ขั้นแรกอ่ะเราอาจจะดูราคาก่อนดูในกระเป๋าตังค์เรานะแล้วเราเข้าไปอ่านรีวิว
ดูรีวิวด้วยดูรีวิวด้วยเออ
รีวิวใช่ ถ้าได้ในมุมมองอีกขั้นแรกอีกจะดูราคาก่อนก่อนก่อนที่จะเข้าไปดูรีวิว แล้วพอดูรีวิวดีอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยคิดแต่แต่เราอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเราไปดูให้หลายเจ้าที่สุดเท่าที่จะ ที่เท่าที่จะดูได้เพราะว่าที่รวมราคามาให้
ต้อง ต้องดูด้วย อ่า ต้องดูทั้ง Shopee ดูทั้ง
อ่าลองพูดเลย
Lazada ด้วยนะดูดูที่เดียวไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ใช่ค่ะ ดูหลายๆเจ้านะคะ ดูรีวิวเยอะๆ แล้วดูสินค้าใกล้เคียง เขาเขาจะมีแนะนำอยู่ด้านล่างๆว่าปัดปัดลงมาว่าเป็นสินค้าใกล้เคียงอะไรเงี้ยเออลองอ่านดู
ครับ
แล้วราคาที่เจอมามีทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม อ่า
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
เออ
ห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้น่าจะแพงสุดแล้วค่ะ ห้าร้อยสามสิบเก้า
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าผมกำลังเนี่ย เพื่อนๆสนใจไหม คือบน iOS เนี่ย ผม ผมไม่คล่องมากนะ แต่มันก็จะมีแบบ
หืม
ตอนนี้ Shopee มันซื้อสินค้าง่ายขึ้นบน iOS อะ เมื่อก่อนมันกดซื้อเลย มัน มันลำบากลำบน เดี๋ยวนี้มันดูง่ายขึ้น วันก่อนก็เพิ่งไปหลุดมา เอ่อ ได้สินค้ามาชิ้นหนึ่งเหมือนกันเนี่ย ก็ ก็ โอ้โห ซื้อผ่าน Shopee คือดูใน Lazada ขาย หกร้อย กว่า Shopee เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
เนี่ย โอ้ Shopee เลย
แต่ผมเนี่ยสงสัย
เออแต่ว่า
สงสัย Shopee อยู่อย่างหนึ่งนะ เวลามันบอกว่าสั่งซื้อราคาเท่านี้ค่าจัดส่ง
ว่า
ส่งสินค้าฟรี
ฟรีเนี่ยเออแล้วแล้วมันทำยังไงถึงจะได้ฟรีอ่ะ
อ่า เท่า เท่าที่สังเกตครับพี่โจ เวลาที่เรากดซื้อเลยปุ๊บ เอ่อ มันใน ถ้าบน บน iOS อะครับ มันจะมีตอนที่เราใส่รายละเอียดที่จะส่งปุ๊บ มันจะมีเรื่อง เรื่องของโค้ดนะครับ พอกดเข้าไปมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้โค้ดไหน ก็ไปเลือกที่
แต่จะบอกเลยนะครับว่าไอ้คำสั่งพวกเนี้ยมันใช้ได้เฉพาะบนสมาร์ทโฟนนะบนคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้ยังไงก็ไม่
กดส่งฟรี ใช่
อืม
ได้อืม
เหมือนกันเลย Lazada ก็โค้ดก็เก็บบน
อืม
แอปนะครับ
มันมันมันยังไงเนี่ยมันสนับสนุนให้คนใช้โทรศัพท์ในการซื้อ
สมาร์ทโฟน
อืม
เอออ่ะ
อ่ะ
โอเค
Shopee ที่
ครับผม
ที่ผ่านมาก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้าเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามัน access น้อยกว่า Lazada
ก็นี่ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนที่ยังมีเราชนะเรารักกันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ก็
บัตรซบ
หรือแม้กระทั่ง
บัตรซบตบชัก
เขาเรียก คนคนที่เขาคนที่เขามีอะไรนะเป็นผู้เปราะบางป่ะพี่โจกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ขอบาง
อ่า
อ่าก็จะได้รับอย่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้เพิ่มสองร้อยบาทคนอยู่ในกลุ่มเปราะบางก็ได้เพิ่มสองร้อยบาทเป็นเวลาหกเดือนแต่คนที่ได้เรารักกันเราชนะก็มีตอนนี้มาตรการมาก็จะไปสิ้นสุดเดือนมิถุนายนก็จะได้เพิ่มสัปดาห์ละ
โอ้
หนึ่งพัน บาทสองสัปดาห์เนาะ
ครับผม
แต่ว่าเราจะออกไปใช้ยังไงอะคะ
อ่ะตอนนี้ครับแอปพลิเคชัน ไลน์ Man ครับผมคุณสามารถเข้าไปในแอปครับแล้วคุณก็กดสั่งร้านร้านบางร้านจะมีขึ้นว่ารับจ่ายด้วยเรารักกันเราชนะ
อ่า โอ
พอเราก้ดปุ๊บทางร้านเขาจะส่ง คิว อาร์ Code มาที่โทรศัพท์มือถือของคุณปัญหาจะ
อ่า
โอ้ย
เกิดขึ้นปัญหาจะเกิดขึ้นตอนนี้ครับเพราะว่าเป๋าตังมัน
สแกนค่ะ
เออตอนนี้คือที่บ้านจะใช้วิธีคือหนึ่งคุณมี ไลน์ on ส่วนเสริม ไลน์ บน Chrome ใช่ไหมครับพี่โจ
อ่า
อ่าพอส่งมาปุ๊บก็หยิบมือถือเข้าเป๋าตังสแกนได้เลยเพราะ
ค่ะ
คิว อาร์ Code พวกนี้ต้องสแกนภายในสามนาทีครับผม
อ่
อ่า
อืม
า
อย่างที่สองคือคุณมีมือถือสองเครื่องอืม
ใช่
เอ๊ะมันมัน browse
คุณก็
เครื่องหนึ่งเปิด
ไฟล์ไม่ได้เหรอ
เออมันทำคือก็ลองลองบันทึกไฟล์ไว้ในไว้ไว้ในมือถืออะครับพี่โจเขาส่งไลน์มาก็บันทึก
มันมันเปิดไม่ได้พี่โจ
มันเปิดไม่ได้เลยครับพี่โจ
เดี๋ยวนะ
แต่แต่ข้อดีของมันคือเราเราสามารถใช้เรารักกันคือสั่งไลน์แมนมาส่งได้เลยครับพี่โจ
มัน
อืม
แล้วก็มีร้าน
เออจริงๆ
อ่า
สมมุติว่าถ้าเรารู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เราให้เขาส่งตัวโค้ดอะมาได้แต่ว่าก็ต้องใช้เทคนิคอย่างที่ลงบอกคือจะต้องมีสองเครื่องแล้วก็สแกนอย่างรวดเร็วเพราะว่าอีเข้าไปดูตรงปุ่มสแกนของกระเป๋าตังค์แล้วมัน
ครับ อืม
เนี่ยเราไปใช้
ไม่มี library ให้เราเข้าไปเลือก
เราไปใช้อ่า Smart Scan ข้างนอกครับ
อ๋อมี
เราไปใช้ Smart
คือ
Smart Scan เหรอครับพี่โจ
Scan จากข้างนอกได้เลย
อ๋ออยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงมันจะมันจะให้ browse ได้ใช่ไหมครับพี่โจครับ
ใช่ใช่
อ่าแล้วแล้วมันจะจ่าย
อืม
คือคือคืองี้พอเราพอเราเข้ามาใน
ด้วย มันมันจะจ่ายด้วยเป๋าตังค์ได้เลยป่ะครับพี่โจ
พอเราเข้ามาในเดี๋ยวถ้าอ่าถ้าเกิดจะมีคนทำนะครับพอเราเข้ามาในอ่า
ครับ
G Wallet ปั๊บเนี่ยเราปัดไปเลยมันจะเจอคำว่าสแกนเพื่อจ่ายครับ
เป๋าตังค์เป๋าตังค์ อ่า
คือเราไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องเข้าไปในโครงการนะครับ
อืม
ครับ
ไม่ต้องเข้าไปในโครงการมสามสามไม่ต้องเข้าไปในโครงการเรารักกันเออเรารักกันมสามสามอันเดียวกันนะ
อ่า ครับ
อืม
เรามากดจากสแกนตรงนี้เลยครับมันใช้ได้เหมือนกัน
อืม
แล้วแล้วมันจะไปมันจะไปเลือกโครงการถูกเลยใช่ไหมครับพี่โจ
โอ้
ใช่ครับใช่ใช่มันเป็นมันคือ
โอ
Smart
้
อืม
Scan ครับมันคือสแกนอัจฉริยะ
โอ้แล้วแล้วมันก็จะ
อ่า
อ๋อ
มีให้ browse ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับมีให้ browse อ่าเนี่ยเวลาเข้ามาในสแกนปั๊บนี่นะครับ
โอ้
อ๋อ
สแกนเพื่อจ่ายเข้ามาปั๊บนะครับเนี่ย photo album icon เนี่ยนะครับ
อ๋
อ่า
อ๋อ
อเออ
อ่า
เราเราฉลาดน้อยมาต้องนานนะครับคุณอีกครับผมอืม
เออโง่ อะไม่ใช่ฉลาดมั้ง
ดูสิใช้จนเรารักกันเราชนะจะหมดแล้ว
ใช่
จะหมดอยู่แล้ว
ใช้จนไม่เหลือ
เออ
ดูสิต้องใช้มือถือสองเครื่องส่งหากัน
โอ
อืม้
ยโง่
เนี่ยถ้าถ้าเราไม่มาคุยกันเราไม่รู้เลยนะเนี่ย
ว้า
โอ้ยโง่
ใครบอกว่าหมอ
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอมฉลาดหมอคอม
เขาจะว่าเรามาบูลลี่โง่
โง่ เหรอ
มาด่ากันเองนะ
เนี่ยคือไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าหมอคอมหลายคนคิดว่าหมอคอมรู้ทุกเรื่องเนี่ยจริงๆถ้าถ้าอยู่กับอยู่กันมานานจะรู้ว่าหมอคอมโง่
ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่โง่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โง่ไม่โง่อ่ะ
คือคือ
ไม่
มันมีแต่รู้กับ
เขาถึงบอ
คือจริง
ไม่รู้มีแต่รู้กับ
กว่า
ๆนะเราต้องคุยเราต้อง
ไม่รู้
จริงๆ
สื่อสารแล้วก็พูดกันแล้วเราเราก็จะเก่งไปพร้อมกัน
ใช่ใช่
ครับ
ใช่
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะการการคุยการสื่อสารเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีมากเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้
อ่ะ
การไม่งั้นเราจะโง่
นี่นี่เรานี่เรายิ่งคุยนี่จำนวนคนเรายิ่งตกนะ
เอาเหรอ
โหเนี่ยเพื่อนๆครับเทคนิคดีๆเยอะแยะนะครับติดตามรายการเราได้เนี่ยเดี๋ยวคุณอิกคุณอิกบอกบอกอ่าเอาของมาโชว์แต่ว่าผมไปซื้ออุปกรณ์ใหม่มาด้วยพี่โจ
ครับ ครับ อืม
อืม
แต่รู้สึกมันจะเก่าสำหรับหลายๆคนแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้อุปกรณ์ไปไหนไม่รู้เนี่ยพี่โจมันคุ้นกับเหมือนกับที่เราเคยใช้ไหมพี่โจ
อะไรอ่ะ
วี แปด
อ๋
เนี่ย
โอ้
ออันนั้นมันวี
เออแต่ว่ามันของของเดิมเราจะแบบเป็นแบบหมุนๆนะครับพี่โจ
แปด เหรอ อ่าอ่าอ๋อนี่เป็น
อืม
แต่อันนี้มันจะเป็น
แบบกด
อันนี้เป็นแบบเลื่อนครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนมิกเลย
โอ้เฮ้ยเจ๋ง
เอออันนี้อันนี้อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย
เฮ้ย
ผมได้มาคือถ้าเป็น วี แปด Pro หรือ วี แปด ที่เราซื้อกันอยู่เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณสองร้อยสิบกว่าบาทสองร้อยยี่สิบ
อ่า ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่
แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยผมได้มาสองร้อยห้าสิบแปดบาทซึ่งเป็น
โอ้
วีแปด
โอ้
วี แปด Plus ครับพี่โจ
โอ
เดี๋ยว้ไปศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวมา
เพิ่งได้มาใช่ไหมเนี่ย
รีวิวสัปดาห์หน้า
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
Lazada Lazada
อ่า
ร้านอยู่สมุทรร้านอยู่สมุทรสาคร
น่าสนใจอ่ะ
โอ้
เออ
แต่สมุทรสาครตอนนี้เขาเขาแค่แดงนะ
อ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาโชว์กันอีกทีในรอบถัดๆไป
แต่
เออ
ค่ะ
ต้องขอขอบขอขอบคุณนายหมีอ่าหรือพี่หมีนะสมพลนะครับคือเขาไปซื้อมาก่อนแล้วผมก็โทรมาถามผมแล้วบอกเฮ้ยเราซื้อมา
ครับ ครับ
วี แปด Plus ของเราทำไมเป็นเลื่อนๆน่ะผมก็เลยเฮ้ยมันมีแบบเลื่อนด้วยเหรอก็เลยลองตามไป
อ่า
เฮ้ยเจ๋งมาก
ซื้อมั่ง
อ่
น่าหนุกอ่ะ
อ่า
า
อ่า
ครับ
แม่